ก็ได้เลขมาจากไสนะ
โอ้มันบ่ได้มาจากไสดอกแต่ว่าไอ้มันผีตบปากเว้า
ผี
เออผีตบปากเว้า
ผีตบปากเว้า
แม่นว่าไอ้7227ว่าล่างบน
7227ล่างบน
แม่นค่ะ2 2772ล่างบนจักวันนี้ออกบ่ออกก็แล้วแต่มันสุยเอา
เมื่อ
เออว่าโอ้ยเบิ่งมันดีๆเป็นหยัง
กำลังสิหารถไป เอาเต็นท์อยู่วัดนี่วะ
ฮะ
ฮะ
เบิ่งมันดีๆเจ้าเห็นหยังบ่
เลขอหย่างก็
เอ้า7227ล่างบนแต่ว่าอาจสิสุยอาจสิสุยนี่บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าเอา1771ก็ได้
1771
แม่นค่ะนั่นตัว
เพราะว่ามันเจ็ดสอง
มันสิสุยกันเนี่ย
แต่แล้วก็อหย่างอีก7337ตัวสนะ
เออกันตัว
7117เพราะปกติผีตบปากให้7227
แม่นค่ะ
เขาก็เอา 71 เออล่างบน
ล่างบน บัดนี้อีถือบ่ถือก็แล้วแต่หมู่เจ้าเด้อมันสิสุยออกสุยข้างก็แล้วแต่
อืม
แม่นบ่
เพราะว่าผีตบปากบอกแล้ว
ให้
บอกตอนใดเนี่ย
บอกตอนคืนค่ะ
บอกตอนคืนอืม
อืม บอกไอ้อีตอนรับก็บ่รู้หยังดอก
จ้ะ
บอกม่วนๆเด้อ
อืมอัน7227
7227เน้นเน้นโลด
เน้น
เน้นอย่าไปเน้นหลาย
เน้นตัว เน้นตัว7227
แม่น
แต่ว่าอันตัวที่ว่าซื้อขึ้น
หาสุยเอา
ซื้อขึ้นซื้อลงอันซุยๆนี่
แม่น
อัน
7117ก็ซื้อไป
7337ได้บ่เออ7337อัน
แม่นค่ะ มันหักสุยเด้
บางห้ามันสุย
มันเกิดมันสุยไปเด้
บางห้ามันสุยเนาะ
แต่เจ็ดมันบ่หนีแท้เจ็ดน่ะ
อืม
งวดนี้บ่หนีแท้
ว่าฝันว่าผีเออบ่แม่นฝันบ่แม่นความฝันแม่นบ่
ถ้าเจ็ดหนี บ่ค่ะย่างมาเขาบอกเอง
อ๋อย่างมาแล้วเขาบอกเอง
แม่น
พอย่างมาปุ๊บผีตบเลยบ่ตบปากหรือว่าจั่งใด
เขาจะบ่อยากอีเว้าหยังหรอกแต่ไอ้เขาให้เว้าว่าเออ7227เขาจะบอกประกาศอยู่ทั่วบ้านอยู่ว่า 7227ล่างบนว่าค่ะ
แต่ อืม
นั่นแหละ
อันเขาให้เว้าแบบนี้
จ้า
อืมเขาให้เว้าแบบนี้7227ล่างบน
ก็แต่อย่าไปเชื่อถือมักหลาย แต่ว่าไอ้เอาสายสุยนะ
อืมเอาสุย <laughs> เออแบบว่าซื้อขึ้นซื้อลงเนาะ
เออเกิดมีสุยเด้ เออ แม่น
เป็น7117 7337
เออ จ้ะ
เพราะว่าผีตบปากเขาให้เว้าให้เขาเว้าว่า7227
ให้ เขาเว้าเอง
อืม
ถ้าเว้าไปแบบว่าเขาอีเสียบ่เสียก็แล้วแต่นั่นนะ
อืม แบบเขาย่างมาดีๆก็
แต่ว่าเจ็บบ่หนีแท้
บ่
จักอีอยู่บนอยู่ล่างแล้วเจ็ดนั่น
อืม คือเพิ่นบอกตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวแข็งๆเลยเนาะ
เออเข็นๆเอาโลด
ก็พอน่าลงทุนได้ล่ะเพราะว่ามันตัวเดียวแข็ง
โอ้ยก็อยากกินลาบปลาเด้บัดนี้ว่าโน่นบัดนี้เนาะปลาก็เปียกอีกบัดนี้แนว
ๆนั่นแล้ว นั่นผู้ใดเพิ่นน่ะแต่เพิ่นที่บอกตบปากนั่นบ่ที่ผีตบปาก
บอกแล้วแปลงให้กู
เพิ่นว่าอยากกินปลา
อยากกินลาบปลาบอกว่าซั่นว่า
อ๋ออยากกินลาบปลา
อืม
อ้าวก็สิบ่แม่นคันสามตัวก็น่าจะเป็น
ไว้
872 บ่
แล้วแต่
เนาะ
แล้วแต่ไปตีเอาคิดเอา
เออ แล้วแต่ไปตีเอา เพราะว่า
แต่
เพิ่นบอกว่าอยากกินลาบปลา
นั่นวะ
เพิ่นบอกว่าอยากกินลาบปลา
ไปอีกตัวหนึ่งเลยว่าเต็นน่ะ ไปเลยตัวหนึ่งว่าเต็นน่ะ
แล้วก็ให้ 7227
เออ
บัดนี้อยากกินลาบปลา
แต่ว่า 7227 ล่างบนเด้อ
7227 ล่างบน
แต่เอาสุยไปนำ เกิดเพื่อนคาด
เผื่อมันเคลื่อนคาดเนาะ ก็เป็นเฮา
แต่ 7 บ่หนีแค่ 7
7
จักอีออกบนนี่ออกล่างล่ะ
คือ 7 มาแน่นอน 100
มาแน่นอน 100 เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ชัวร์
ชัวร์ค่ะ
ค่ะ อันนี้คุณอิหยังก็เนี่ย บอกท่านผู้ชม FC นะ
ครับ
เพื่อเพิ่นติดตามรอบหน้า
อ๋อ ผมชื่อมาดแทรกเตอร์ครับ
อ๋อ คุณสามารถเนาะ
ครับผม
คุณสามารถจ้ะ
บ้านกกลึก
คุณสามารถอยู่โคราชเนาะ
โคราชนั่นแหละ
มาดชัตเตอร์วะติ
มาดแทรกเตอร์
อ๋อ
แทรกเตอร์
มาดแทรกเตอร์
เออ
อ๋อ มาดแทรกเตอร์ จากคุณมาดแทรกเตอร์เด้อจ้ะ เพิ่นบอกว่าผีตบปากเพิ่น 7227 แล้วบัดนี้ผีตนนั่นก็อยากกินลาบปลา คันถ้า
ไปแล้วตัวหนึ่งคันว่า
ถ้าจะเอาสามตัวก็ 872 เนาะ 872 เม็ดเดียว
จะไปเฮ็ดเอาเองเด้อ เกิดจะปุ้งมัน โอ้ เสร็จแล้วกูบ่ถึง
นั่นแหละ <laughs> จากคุณมาดแทรกเตอร์นะ จากคุณมาดแทรกเตอร์ ด่านขุนทดเนาะจ้ะ ก็เป็นแนวทางนะจ้ะ ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะ ป้าโย
เชียร์ก็เชียร์ได้ อย่าไปเชียร์หลายจ้ะ
จ้ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณมาดแทรกเตอร์หลายๆ เนาะจ้ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ